ท้องน้ำสง่าโลดเราเพิ่งจะกดติดตามดู
สวัสดีค่ะทุกคนเอา
แต่ว่าแม่
แล้วชอบนาน
พา
มาอยู่
แล้วเลี้ยงหลาน
กันนั่งนั่งพักอยู่กับพ่อกับแม่
สี่ห้าปีอยู่นี่ล่ะ
พอดีเห็นแม่แม่แม่ยังก็ค่ะ
แม่ท้องน้ำสง่า
แม่ทองนามสง่าแม่ทองนะคะ เพิ่นเป็นเพิ่นว่าเป็น เอฟ ซี พะนะ แม่ขอหนูกอดแม่นบ่หั่น
แม่นกอดลาแบบ
แม่ย้วนใส่ก็ค่ะ
แม่คนบ้านเฮาแต่ว่าแม่มาเลี้ยงหลานอยู่นี่
อยู่บ้านสะท้อน แม่สะใภ้บ้านสะท้อนจะมาเลี้ยงหลานอยู่นี่เออจ้าจ้าจ้า
เพิ่นว่าย่างกายเพิ่นว่าแม่นน้องฮักแพงบ่หนีพะนะ
เอ้าเบิ้งคู่มือแหม่มือละสิบสิบรอบแหม่
อีหลีบ่แม่
บอก
มื้อนี้ล่ะแม่สิได้เบิ่งสด
ผู้ผู้ใดคอมเมนต์บ่ดีศูนย์กูจะขามคอมเมนต์บ่ม่วนคอมเมนต์บ่ดีลูกกูได้วะกูจะคาวะเออคือแบบดูตั้งแต่เขาแต่งตัวนักเรียนเนาะ
ๆจ้า
เออนี่น้องฮักแพงเออนี่บ้านโนนแพงสะท้อนเด้อเขากับกดเบิ้งกดเบิ้งมาเรื่อยๆบัดนี้ว่ามาแยกวงแล้วก็มาดังนี่ล่ะแม่ก็แฮงเบิ้งคักเลยบัดนี้
จ้า มื้อนี้แม่แม่มานี่บ่ค่ะมาหาหลาน
อ่า อัน ก็ว่ามีคอนเสิร์ตแต่เดี๋ยวต้อง
แม่แม่สิได้เบิ่งสดๆเลยได้มื้อนี้
ต้องปั่นรถรถเต็มบ้านรถขี่บ่เป็นเพราะซื้อให้ขี่บ่เป็นขี่บ่เป็นขี่รถจักรยานมาทีมไม่มีแล้วก็นัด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 ลูกฮักมามานี่เออมาคุยนี่
จ้า เพราะว่าน้องได้รับเชิญมานี่ค่ะ
เออก็ก็เบิ่งอยู่ว่าเออมันจะมีหลายๆวงก็ไปเบิ่งรายละเอียดทั้งเฮ็ดงานบ้านนำ
จ้า
ดูแลลูกลูกหลานๆล่ะเดี๋ยวก็เลิกมาแล้วพระกุมารเนี่ย
อืมจ้า
ก็เลยว่าโอ๊ยเป็นลูกผู้ใดพ่อใหญ่จะบอกมันจะโตไปถามเบิ่งได้เด้อลูกผู้ใดบ้านโนนแพงนั่นแม่นาปองแล้วก็อยู่บ้านโนนแพงนั่นนาปองกันตะกี้ก็อยู่แคลิฟอร์เนียนำกัน
จ้า
โรงนีออนอันน่าอาจจะรู้อยู่ดอกโรงนีออนแคลิฟอร์เนียเนาะ
อ๋อ จ้าแม่นผัวเรากับแม่ปองอะล่ะแม่นบ่
อ่า เออก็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 แซงแคลิฟอร์เนียบัดนี้ก็เฮาออกจากงานปีสี่ห้าก็แบบไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มาอยู่ในได้สิบปีแล้วมาอยู่ร้อยเอ็ดได้สิบปีแล้วอันนี้ลูกชายก็เลยมา
แม่ปองพ่อออด จ้า โอ้ดีใจบ่บัดนี้พ่อแม่เรา
โอ้ยดีใจเบิ่งตลอดผู้ผู้ผู้ใดเว้าบ่ดีน้ำตูนเอ้าเด็กน้อยอายุแค่นี้เจ้าสิอิหยังกันนักหนาวะก็ต้องปรับตัวเองอีหล่าต้องไหว้บ่ไหว้ตั้งแต่อันนั้นล่ะไหว้แม่ลูกเดียวไปโลดไหว้ไปเลย
นั่งนั่งเว้ากันนั่งทาน จ้า
เออเขามาม่วนจ้าไปเลยแล้วก็ตาเขาก็เฮ็ดซื่อๆไป
จ้า
หน้าตาเขาก็ซื่อๆไปเออถ้าอ่านคอมเมนต์แล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมึงมาว่าหลานกูหยังมึงมาว่าหยัง
แม่นจ้า
เออน่าฮักแหมเต้นเต้นแบบอืมแล้วชุด
ติดลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
บ่เป็นติดอยู่บ่
ชุด ชุดสีอ่า
ติดลิขสิทธิ์หรือปิดเสียง
ชุดที่มันเป็นแบบว่าที่คนคอมเมนต์เยอะๆอ่ะหนูไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์ที่มันไม่ดีไม่ต้องอ่านนะแต่จะ
บ่เป็นหยัง จ้า
ลูกมันเว้าไทยก็จะพูดไทยไปเลยคือคือกระโปรงสีน้ำเงินอ่ะ
บ่เป็นหยัง
คือผู้ใหญ่ให้ใส่มันก็ต้องใส่มันบอก
จ้า
เออชุดนั้นมันก็จะไม่ค่อยจะโอเคกับเขาถ้าเป็นกระโปรงอ่ะก็น่ารักทุกชุดที่เขาใส่น่ารักหมดเลย
จ้า ส่วนมากมีแต่ซุมปูซามาต่อใหญ่ล่ะค่ะใหญ่ก้อยแหน่ใหญ่ออมแอมแหน่
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลำไยสองถ้าเป็นลำไยสองอย่าลืมแม่ท้องมานี่หลังพระกุมารเลยตามเพจมาเล่นน้ำเลยเด้อ
หลัง หลังอนุบาลแม่นบ่ค่ะอนุบาลพระกุมาร
อ่า อ่า อนุบาลพระกุมารฟังนี่แหละฟังเขานี่แหละ
จ้า
เลี้ยงหลานอยู่นี่อยู่บ้านมารินซอยหก
อื
ถ้าถ้าไปบ้านตะท้อนจะเห็นจอห์นสเตนเลสสตีล
แม่บ่ค่อยกลับบ้านเขาเลยบอก
แม่เป็นคนหนองบัวพื้นเพแต่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพบัดนี้ลูกชายกับน้ำมาเฮ็ดสแตนเลสกับลุงอยู่นี่บัดนี้เพิ่นเลยมาเฮ็ดเองก่อนสิฮอดอันนี้
อืม
แม่ตอ
ก่อนสิฮอดเสนั่นไก่ย่างลุงหนวดเห็นบ่นั่นคือร้านลูกชาย
จ้ะ แม่ตอนี่พี่พี่น้องของเขา
เพิ่นเพิ่นก็เป็น
อืม
จ้ะพี่น้องพวกหนูเลย
เอฟซี นะคะเพราะว่า
อ่าร้านลูกชายอยู่หั่นตู้เขาหลวงน่ะ
อันอยู่ใกล้บ้านหนูพร้อม อยู่ใกล้บ้านหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านติดกัน
อืมนั่นน่ะท้อน
เอ้าพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธสวัสดีค่ะ
แม่น
หันไปหันไป
ไหนพี่
จ้ะค่ะ
เออสวัสดีครับครับผมสักครู่ครับ
พี่เอิร์ธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอิร์ธสวัสดีครับพี่เอิร์ธสวัสดีครับนี่พี่เอิร์ธ
อ่านี่พี่เอิร์ธนะคะเป็น
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่เอิร์ธพิชิตพงศ์นะคะ หลายๆคนก็จะรู้จักเพราะว่าพี่เพิ่นมาจากหมอลำไอดอลแม่นบ่
เบิ่งเอา
<laughs> แม่นครับหมอลำไอดอลครับ
ไอดอล
ซีซั่นแรก
เขา
นะครับมื้อนี้ดีใจหลายครับได้จัดงานการกุศลแล้วก็เชิญน้องฮักแพงเข้ามาร่วมงานด้วย
ดีใจหลายค่ะแฮ่งๆอยากมาแหมอ้ายเป็นจังหวัดเจ้าของนำแล้วก็เฮ็ดบุญได้บุญนำค่ะ
<laughs>
เมื่อวาน
แม่น
ซอย
ลำบาก
ผู้ผู้ที่เพิ่นประสบ
เพราะว่าเราอยาก
อุทกภัยค่ะ
แม่นครับเรามาช่วยพี่น้อง
ไม่มี
จริง ๆ แล้วคือเงินที่เราได้รับบริจาคมาเราเราเอาเข้ามูลนิธิทั้งหมดแล้วก็บ่แม่นว่าช่วยแต่พี่น้องหนองคายครับพี่น้องทางอื่นที่ประสบอุทกภัยเราก็จะลงพื้นที่ช่วยทุก
เขาบ่เทียบ แพ้
พื้นที่ครับ แล้วก็เฝ้าระวังหลายจังหวัดตอนนี้ก็อาจจะมีครั้งที่สองเกิดขึ้นนะครับผมคือคอนเสิร์ตการกุศลครั้งที่สองปีนี้จะจัดหลายแนวเพราะว่ามันมันหนักมากครับทุกคนเพราะว่า
หนักอีหลีค่ะ
การเยียวยาในในแต่ละพื้นที่ผมบอกเลยว่างบสิบล้านยี่สิบล้านเอาไม่อยู่เพราะว่าการความเสียหายแล้วมันตีมูลค่าไม่ได้ครับมันเสียหายมากบางคนเสียบ้านเป็นหลังก็มีครับ
แม่นค่ะกะจั่งซั้นก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะร่วม
ครับ
ร่วมเข้ามาเบิ่งคอนเสิร์ตร่วมเข้ามาบริจาคอ่า
เดี๋ยวจะโฆษณาต่ออีกแค่ลูกเดียวบอกให้คนเบิ่งแม่กลับก่อนไปรับหลานเด้อบัดนี้
สมทบช่วยกันค่ะเพื่อที่เราสิได้เอายอดนี้ไปบริจาคเกี่ยวกับ
จ้าจ้า
แม่
ผู้ที่เพิ่นถูกประสบอุภัยประสบอิหยังก่ออ้าย
จ้าเอาเฮงเฮงเฮงจ้า
ประสบอุทกภัย
อุทกภัย
ประสบอุทกภัยถูกน้ำท่วมนะคะว่าง่ายๆบ้านเรา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะแม่
ยังไงก็ฝากอ่าพี่ๆแม่ๆของน้องฮักแพงนะครับผมอ่าถ้า support แล้วก็
ครับ
อ่าร่วมบริจาคเฮ็ดบุญนำกันนะครับบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับเราจะนำไปส่งพี่น้องที่ประสบอุทกภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สาธุบุญน้ำครั
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวพ่อถ่ายถ่ายเด้อ
บ อืม
อันนี้เราต้องไปใส่ค่ะ
ได้ภาพเป็นหลังๆเวทีครับแม่ผมอยากจะเชิญหลังเวทีครับผมมีเครื่องดื่มแล้วก็มีอ่ากับข้าวให้กินหลังเวทีครับขึ้น
ไป
ขึ้นสี่โมงบ่ครับหรือว่าน่าจะดึก
บ่ค่ะ ถ้าแล้วหม้องนี้ปึ๊บไปพุ่นเลยค่ะ เพราะว่าหม้องนี้งานเริ่มแรก
มีหลายมีหลายคนอยู่เนาะอ๋อไม่ได้ขึ้นโอเคครับไป
ไป
ขออ้ายแล้วไปจ้ะ
เพราะว่าผมทักหานั่นอยู่วัดอยู่ครับผมบอกเราอยู่แล้วว่าเรากระจายคือกันนะว่าวัน
ไปเดินเดิน
แม่นจ้ะแล้วแล้วเริ่ม
ที่สิบแปดนี่แหละ
ตอนแรกตอนแรกแม่เพิ่นบ่ได้วะ
เลื่อนเลื่อนแล้วเป็นสี่โมง
อันนี้ครับท่านนี่ท่านนี่เสียงตึมตำตึมตำผ่านอยู่นั่นน่ะ
อันนี้หนูมานี่เพราะว่าหนูบ่มีหม้องไปไหมค่ะหนูมานั่งหานั่งเล่นนั่งถ่ายคลิป
อ๋อ นี่แหละว่านี่นะครับเดี๋ยวอ้ายก็สิหารับอยู่เนี่ยรถรถแม่จอดที่ไสครับ
อยู่ข้างหน้าจ้ะ
อยู่ด้านหน้าเลยครับลานจอดรถด้านหน้าเลย
ไม่
นี่นะคะ
คนมาเยอะมากแต่ว่า
แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับอ้ายก็สิให้ถ้าดึกอ่าอิหยังสิอย่างน้องๆอ้ายก็สิให้ร้องคนละเพลงคนละเพลงแต่ว่าถ้าเป็นอย่างน้องฮักแพงหรือว่าเป็นเป็นศิลปินอันเนี้ยพี่ก็จะให้สองเพลงสามเพลงใช่ไหมครับให้ให้เราได้โชว์ตัวกับพี่น้องร้อยเอ็ดเพราะว่าถ่ายทอดสดทั่วประทั่วจังหวัดแล้วก็มีหลายเพจหลายสำนักข่าวที่มาทำข่าวที่นี่ด้วย
อ๋อครับ
เพราะว่า
นี่นะคะบอกเลย
นี่ครับ เพราะเราตั้งอยู่แลนด์มาร์คของจังหวัดเลย เราตั้งอยู่แลนด์มาร์คของจังหวัดนะครับ
นี่ครับเริ่มแล้วครับ
เป็นการโปรโมทจังหวัดไปนำ
แม่น
แม่นครับ
จากที่แรกผมสิจัดอยู่อั่นอยู่ตลาดบ้านเชียงใหม่ครับเดี๋ยวจะไปแน่นอนแต่ว่าก็เลยคุยกับอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเลยบอกว่าทำจัดให้ใหญ่เลย
อืม
จัดใหญ่จัดน้อยเมื่อยส่ำกัน แต่ผลลัพธ์ที่มันแต่ผลลัพธ์ต่างกันครับ จัดอยู่ใจกลางเมืองจะเป็นศูนย์กลางของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วคนก็จะได้เห็นหลายขึ้นจั่งซี้ครับแล้วศิลปินที่มาเราก็มีแต่มีแต่คนที่
มีแต่แบบบรมครูไหมค่ะ
ตัวเป้งๆเลย <laughs> แม่นครับเดี๋ยวเรียนเชิญทางข้างบนครับ
จ้ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเวทีที่หลาย ๆ คนอาจจะเห็นนะคะ จุดเริ่มต้นของหนูว่าหนูมาประกวดหลาย
อา
หลายๆอย่างหลายๆรายการนะคะอยู่หม้องนี้ก็เป็นศูนย์ใจกลางเมืองของเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
เพราะเราไปซื้อของบ่มาถึงน้องฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับครับนี่อันนี้น้องฮักแพงครับ
ขออนุญาต
อันนี้คุณแม่
อะไรบ่ฮะ
นั่งนั่งอยู่ก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวเราต้องนั่งรอพี่
แม่สวัสดีครับ
ๆอ๋อสุด
เออเดี๋ยวจะเอาลูกเดี๋ยวจะบอกกัน
พี่เอิร์ธคะเดี๋ยวถ้าจะถึงเดี๋ยวหนูเข้าไปเปลี่ยนชุดนะคะ
ครับ เรามีห้องแต่งตัวให้ตรงนี้แม่เอาเสื้อผ้ามา
อ๋อครับ
standby นี่ก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นฝั่งห้องน้ำผู้หญิงครับฝั่งนั้นจะเป็นของผู้ชาย
อืม ขอบคุณครับนั่งก่อนลูกยังยังยัง
เขาสั่งของ
เอาลูกปิดคลิปปิดคลิปได้เลย
เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพบพ้อกันมื้อแลงนะคะ พบพ้อกันมื้อแลงค่ะ คอนเสิร์ต คอนคอนเสิร์ตศิลปินร่วมใจกันนะคะ ช่วยเป็น
ช่วย
ขาดอะไรยังบอกด้วยครับแม่
คอนเสิร์ตการกุศลช่วยผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม
อ่านี่สิมีพี่ๆแรง
หนักๆในปีนี้นะคะ
ผมจะ
ฝากพ่อแม่ทุกคนมาร่วมบริจาคด้วยค่ะ
ลงไปแล้วสิได้น้องเรื่อยๆ
เพื่อเป็นกำลังใจอ่าให้ผู้ที่เพิ่นประสบอุทกภัยเนาะฝากด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ชาวไทยด้วยกัน
ผมมาสิไปเดี๋ยวนี้ครับ